ตายเลย ค่อยเป็นตาย ประการของใคร
กับโตดิ ไหน
อ้า
อ๋อสวัสดีสวัสดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี มือนี้มาพบกับสลายเนาะมือนี้สลากามาปลูกมันคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ฮอดเวลาที่พักเที่ยงเนาะตอนนี้ก็ เป็นเวลาที่กินข้าวแล้วแล้ว ก็เลยย่างมาเก็บหมาก หมากไม้กินเนาะ มาหากินอยู่แถวป่าแถวดงพี่น้อง มากินหมากไม้อยู่ป่าเออตกแล้ว
เอาสิเก็บขึ้น ไม่บอกคุกเก่ง
พุ่นหลายอีหลีพี่น้องหมากอันนี้ก็มันขายคือหมากเงาะเนาะพี่น้องเนาะแต่มันบ่แม่นหมากเงาะ
คักบอกคุกเก่ง
หมากเงาะป่านั่นเองจ้า จะได้กินกับแจตัวนี้เราก็สัมผัสก่อน อือฮึ
ให้ยืนกันได้
ทั้งแสบทั้งหวานกินเลยก็ได้บ่
อืม
บ่ได้บ่ได้ได้
เดี๋ยวเราสิเก็บมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ได้
ตอนนี้เรายืมไม้แน่
ใครจะขึ้นหน่อย
เฮ้ยเด็กๆยืมไม้แน่ ไม้เด็กๆนี่สิไปทางไหน หมากอันนี้ก็คือบางเงาะเนาะพี่น้องอย่ามาเบิ่งมอมอนี่สิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ เขาเอิ้นว่าหมากเงาะป่าจ้า เบิ่งสิเก็บโอ้ทางนี้ลายดีเว้ย วู้เอ้าอีหยังเงียวใส่นี่ตัวนี้เนี่ยมันสิสุกแล้ว เบิ่งเบิ่งบ่มีผ้าเนาะ
บ่ใส่อย่าคืนบ่ใส่บ่คืนบ่คืน
แน่ด่าแน่แน่
เบิ่งเขาสิเฮ็ดเด้อ
บ่คืนบ่คืนจะพอหายบ่คืน พยายามบ่พอตีบ่เจ็บบ่
เดี๋ยวเราสิเก็บเนาะพี่น้อง โอ้ว้าเกือบถึกมือโอ้ย สุดยอด
มาให้พี่แกงเอา
แกงนะ
แกงแกง
เอาสิตีเอา
มาได้ ไปเลย
อืมยาวบัดนี้ โอ้ลายดีพี่น้อง
มาสู้ เก็บเก็บกินเก็บกิน
ไปเก็บไปเก็บ มันบ่ออกมาเป็นพวงเนาะ
แม่งแข่งก็มีเด้
หึ
พวกอันนี้แม่งแข่งก็มี
นี่เหรอ เดี๋ยวสิเก็บ เดี๋ยวเราสิเบิ่งแถวนี้ก่อนมันสิสุกแถวนี้นี่ โอ้โห ทั้งมวล ถ้าบ่ได้เป็นอันนั้นมันเนาะพี่น้องเนาะมันสูงหลายเนาะ ปีนบ่ได้ สิเก็บก่อนเนาะ ซอยข่อยเก็บแน่ หน่วยใหญ่ๆสุกได้บ่ นี่จะเบิ่งข่อยสิเก็บให้เบิ่ง หมักเงาะป่าจ้า หวาน แซ่บ เก็บให้ข่อยแน่ ยาคือครัวข่อย เล็กน้อยนี่ยังคือครัวไปซะ
อืมก็มันสุก
ใส่ของคอย
อืม
มาคอยเบิ่ง
บ่แม่น ว่าใครจะเอา
ก้อนนี่ละเอ็ดเออเจ้า
เก็บเก็บ
นี่อ้า มาเงาะปลาเนาะพี่น้องเนาะคันมันสุกมันจะแดงเนาะแต่เอานี้มันยังทันสุกเนาะ แต่ว่ากินส้มได้
อ่ะนั่นสุกแล้ว
เดี๋ยวเก็บหลายๆจะกินส้มเนาะ
มันหอนท้องอ่ะเจียวนะชอบเขาเนี่ยนะ
เฮ้เขาเก็บหมากได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ หมากก็มันเป็นแบบคือหมากเงาะเลยนะเนาะพี่น้องแต่เขาเอิ้นหมากเงาะป่าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขาก็สิกินคาโคกเลย เพราะว่าอยู่ไฮ่อยู่สวนมันบ่มีถ้วยเนาะตอนนี้เขาก็ตำแจ่วมาใส่ผุดเลยเนาะพี่น้อง เขาก็สิโปกใส่ครกเลยเนาะ เดี๋ยวสละสิกินให้เบิ่ง อื้อทั้งส้มอีก โอ้
มาจ้ะ
ใส่ครกเลย
ด้วยนางทางแดงด้วย
กินอย่างมหาศาลอย่างโหดเลย วันนี้อากาศก็ ร้อนเนาะพี่น้องเนาะเหมาะสมกับการกินส้มประสาท มากินส้มอยู่กกเลยเนาะพี่น้อง อยู่กกตัวนี้ก็มันก็มอมอสวนเนาะพี่น้องเนาะอย่างมาข้าวหนึ่งก็ฮอด อากาศร้อนหลายเลยว่าพักผ่อนมาหากินส้มก่อน โอ้ นี่เขาเอิ้นว่าหมากเงาะป่าเนาะพี่น้องว่ามันสุกมันกระแดงเนาะมันกระหวานอ่ะตอนนี้มันยังเป็นส้มอยู่ เพราะว่ามันยังทันสุก อืมมาใส่ข่อยปอกแน่มีใส่เลยลูกน้อง <laughs> บ่มีลูกน้อง โอ้ นี่ดี มีในลายโพด มาปอกซอยก่อนก็ได้ มันละลายมันจะกินจังคัก
กินอะไรสิบ่
ยังทันได้เนาะ เดี๋ยวเขาจะกินหลายๆเลยพี่น้อง อืม น้ำลายแตกแล้ว น่าจะอร่อย กินส้มคาคกเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ร้อนหลายมื้อนี้นี่เหมาะสมในการกินซะ บ่เหมาะสมในการเฮ็ดเวียก มันเหมาะกับการกินมากเลย ได้มากสุกบ่ น่าจะเผ็ดโพด
นี่ก็คือคุณดังฮะ คุณดัง
ดิวดิว มาบอกที่ กินคาคกเลยเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย น่าจะเผ็ด อืม อืม แซ่บ อืม ทั้งส้มอีกพี่น้องให้กินยามสุกเด้คือสิหวานดี ส้มหลาย อืม เผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดขนาดก็สิตาย เผ็ดอีหลีพี่น้อง อืม แอะ โอ้ย เทิงเผ็ดเทิงส้ม อ่า อืม สุดยอด
เอามันไป
แอะ ส้ม อืมหมากมาอย่างหมากละลายนี่ เดี๋ยวสิกินเนาะ เผ็ด โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้สลัดก็กิน ส้มเป็นที่เรียบร้อย มันเผ็ดเทิงเผ็ดเทิงส้มเนาะพี่น้องเนาะ เปรี้ยวหลาย สละกาสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กาสิขอลาไปก่อน แต่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้สละได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สละเฮ็ดคลิปในต่อไปเนาะแต่ว่ามื้อนี้สละกาสิขอลาไปก่อนลาเลย ค่อยเป็นสิตาย พอการของ
กับโตเด้ ไหน